ใครอยากทานลาซานญ่าอร่อยๆแบบนี้ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ได้เวลาทำซอสลาซานญ่า อันนี้กระทะแม่ตุ๊กล้างแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะนะ เราจะใส่น้ำมันรำข้าวเข้าไปนะคะเพื่อนๆประมาณ ตามปริมาณที่เราต้องการเลยค่ะ ใช้น้ำมันรำข้าวในการทำอาหารนะคะ นี่ค่ะนะคะ จากนั้นเราจะเปิดเตานะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ ใช้ไฟปานกลางนะคะ นี่ ส่วนผสมที่เราหั่นเตรียมไว้ก็จะมีกระเทียมหั่นเต๋า หอมหั่นเต๋า แล้วก็แครอทหั่นเต๋า อันนี้คือซอสที่สำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ครั้งแรกเราก็จะใส่กระเทียมลงไปค่ะ นี่ค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็จะคนเล็กน้อยให้เขาออกจากกันนิดนึงนะคะ เราจะผัดในน้ำมันนะคะ อย่างนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็จากการใส่ส่วนต่อไปนั่นก็คือนี่เลยค่ะ หอมหั่นเต๋านะคะ ใส่ส่วนผสมเข้าไปเลยค่ะ นะคะ คนค่ะ แล้วแต่ความชอบของใครอาหารไม่มีสูตรตายตัวนะคะเพื่อนๆ เราก็อย่างนี้เลยค่ะนะคะ ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ คนได้เลยนะคะ ตามความชอบใครชอบกินแครอทหรือใครจะใส่พริกหยวกพริกหวานพริกหวานเขาเรียกอะไร ปาเปโรนี่นะคะ ปาเปโรนี่ใส่ลงไปได้เลยค่ะ มันจะได้อร่อยใส่สีแดงเลยค่ะนะคะ สีแดงสีเหลืองใส่ได้หมดนะคะปรุงรสนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หมูบดหมูสับ เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะเอาหมูไปสับก่อนนะคะ พอเราผัดนะคะเพื่อนๆ ผัดได้ที่ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่หมูบดแล้วก็หมูบดนะคะเพื่อนๆให้เวลาเราไปซื้อให้เขาบด2รอบนะคะ มันจะได้ไม่ชิ้นใหญ่แล้วก็เนื้อจะละเอียดมากขึ้นค่ะนะใส่ลงไปเลยค่ะนะคะปั๊บค่ะนะคะ จากนั้นเราก็จะคนนะคะเพื่อนๆคนเลยค่ะ นะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวค่ะใช้ไฟปานกลาง เบาไฟนิดนึง คนไปค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเขาร่วนใกล้จะสุกนะเราจะมาเติมผง ปรุงรสอย่างอื่นไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ พอเราทำได้สักพักหมูก็จะเป็นในลักษณะสีอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมส่วนผสมต่อไปนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ส่วนผสมต่อไปนั่นก็คือเนื้อมะเขือเทศแบบเข้มข้นนะคะแบบเจ้มจ้นเลยค่ะคุณจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้แต่ให้ใช้แบบเข้มข้นอย่างนี้นะคะการที่เราจะให้ลาซานญ่าหรือซอสมะเขือเทศของเราเข้มข้นเราต้องใส่เนื้อเข้มข้นของเขาเข้าไปเดี๋ยวแม่ตุ๊กขออนุญาตใส่ก่อนนะคะ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วเราก็ทำการคนนะคะเพื่อนๆเบาไฟให้อ่อนลงเยอะๆนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้กระทะเอานะคะนี่ค่ะนะคะน้ำในตัวหมูก็จะออกมาเราก็จะกดเข้าไปค่ะกดอย่างนี้นะคะให้มันเข้ากันดีๆขออนุญาตกดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ที่เราเห็นซอสสปาเกตตี้โบโลเนสเราใช้อย่างเดียวกันได้ค่ะที่เรากินอยู่บางร้านเขาจะไม่ใส่เนื้อซอสมะเขือเทศเข้มข้นเข้าไปมันก็จะจางๆเนาะ นะคะสีก็จางๆแต่ถ้าเราปรุงรสโดยการใช้ซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นเข้าไปมันก็จะทำให้สีเข้มข้นมากขึ้นนะคะแล้วก็รสชาติก็อร่อยด้วยค่ะนะคะเนื้อก็จะเปรี้ยวๆขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่ค่ะคนเข้าไปเลยค่ะ การทำซอสลาซานญ่าในครั้งนี้นะคะ ให้ร้านค้าเขาบดหมู2รอบนะคะเพื่อนๆถ้าบดรอบเดียวเราก็มาสับเองก็ได้ค่ะ นี่ เนื้อจะหมูจะได้ส่วนมากลาซานญ่าก็จะใส่หมูเนื้อผสมกันนะคะแต่เพื่อนที่มาเขาไม่กินเนื้อเราก็เลยจัดการแค่หมูเลยจ้า ทำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะอร่อยเหมือนกันอยู่ที่ฝีมือในการทำและการปรุงรสค่ะนะคะ นี่ค่ะพอคนเข้ากันนะเพื่อนๆนะคะเน้นนะคะอย่าใช้ไฟแรงนะคะเบาไฟลงนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงต่อไปเลยค่ะนั่นก็คือ ซอสสปาเกตตี้โบโลเนสนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าที่เขาทำสำเร็จไว้แล้วค่ะ นะคะนี่ค่ะ คนค่ะนะคะเบาไฟนะคะเพื่อนๆเบาไฟลงเลยค่ะ นี่ คนนะคะ จากนั้นนะเพื่อนๆเราคนเสร็จสักพักหนึ่งเราไปเอา นมมาใส่นะคะแม่ตุ๊กจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะใส่น้ำแล้วก็นมน้ำนิดนึงนะคะแล้วก็นมเป็นส่วนผสมด้านในซอสนะคะมันก็จะอร่อยนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วยผงปรุงรสกันค่ะนะคะ แล้วก็พริกไทยตบท้ายนะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำลาซานญ่ากันต่อเลยขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตใส่นมค่ะ ฟดปุบๆใส่นมลงไปเลยจ้า นมในนี้มีน้ำเป็นส่วนผสมเราจะใช้ทั้งหมด1แก้วนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกไทยเลยค่ะ พริกไทยป่นนะคะ นี่ค่ะ ใส่ให้เยอะๆไปเลยค่ะ ผงปรุงรสรสหมูนะคะ ใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ โต๊ะไม่ต้องโต๊ะพูนๆนะคะเพื่อนๆจากนั้นเราก็คนค่ะใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆคนเลยค่ะ นะคะให้แครอทของเราเริ่มที่จะสุกก่อนเนาะ อ่อนลงตัวลงนิดนึงแล้วเราก็จะปิดเลยค่ะน้ำเข้มข้นนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ น้ำเข้มข้นใส่นมนะคะ เป็นส่วนผสมเนาะ คนต่อไปนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เมนูวันนี้ก็จะ ถูกใจลูกสาวมากเลยค่ะ เด็กๆน่าจะชอบค่ะ ท่านใดนะคะที่ชอบรสชาติเผ็ดก็สามารถเติมพริกลงไปได้เลยนะคะตำให้แหลกมากๆแล้วก็ใส่ลงไปในซอสนี้เลยค่ะแม่ตุ๊กจะทำในลักษณะใส่พริกนิดนึงนะคะไปกันเลยค่ะเพื่อนๆรสชาติแม่ตุ๊กลองชิมไปแล้วนะคะเราต้องเติมเกลือลงไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆนิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ นิดเดียวนะคะ นี่ค่ะ คนค่ะจากนั้นก็ปิดไฟนะคะ คนนะคะ ซอสเป็นอันสิบนะคะเราใส่พริกลงไปแล้วนะคะ เม็ดหนึ่งค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำลาซานญ่าต่อไปเลยค่ะ กลับกล้องมาก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะเราก็จะเกลี่ยนะคะเกลี่ยนะคะเพื่อนๆเกลี่ยให้ทั่วนะคะ เกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ ส่วนชีสเราจะใส่เว้นชั้นนะคะไม่ต้องใส่ทุกชั้นได้ค่ะนะคะ นี่ค่ะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ พอเกลี่ยทั่วจะเป็นในลักษณะนี้นะคะแล้วเราก็ใส่ไวท์เมลลงไปนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ประมาณ2ช้อนนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาเกลี่ยเช่นเดียวกันนะคะให้กระจายนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะใส่นิดเดียวนะคะหยอดลงไปอย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะแล้วเราก็เอาแผ่นแป้งมาปิดด้านบนนะคะไปกันเลยค่ะ เราก็จะมาเกลี่ยสักหน่อยนะเพื่อนๆนะคะหรือบางท่านไม่เกลี่ยก็ได้ค่ะเกลี่ยสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาจะได้ไม่แข็งแป้งของเราจะได้ไม่แข็งนะคะใครที่ว่ากินลาซานญ่าทำลาซานญ่าแข็งนี่ ดูแม่ตุ๊กทำนะคะมันจะได้ไม่แข็งเนาะนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งที่เราแผ่นแป้งนะคะไปต้มลงในหม้อนะคะโทษนะคะไปต้มลงในหม้อนะคะนี่ค่ะ นะคะชั้นละ3แผ่นนะคะเพื่อนๆนะคะต้มค่ะนะคะ ต้มแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาออกมาวางเป็นแผ่นๆนะคะวางเป็นเดี๋ยวเรามาดูตอนต้มเรามาวางเลยนะคะเพื่อนๆได้เอาออกมาแล้วนะคะเราจะตัดขอบของเขาตัดกรอบของเขาให้เข้ากรอบนะคะเราจะใช้กรรไกรค่ะในการตัดนะคะเพื่อนๆนะคะเข้ากรอบโค้งมนของ นี่ค่ะ ชามของเรานะคะใส่ลงไปยังไม่ต้องใส่ชีสนะคะเราจะใส่ ชุดที่2นะคะด้านบนนี้นะคะเราก็จะ เอาที่เราต้มไว้แล้วมาใส่เลยค่ะตัดขอบเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนะคะตัดอย่างนี้เลยนะคะเอาเข้าไปเลยค่ะ นะคะ ชั้นหนึ่งก็ใช้ประมาณ3แผ่นนะคะเพื่อนๆค่ะ3แผ่นนิดๆเดี๋ยวเราทยอยใส่ไปนะคะเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะแล้วเราก็จะใส่ ลงไปเลยค่ะนะคะ แผ่นนี้นะคะ นี่ค่ะตัดขอบนิดนึงนะคะเพื่อนๆตรงนี้ก็ ขอบของเขาก็จะทยอยใหญ่ขึ้นนะคะเพราะว่ามันเป็นลักษณะไม่ทรงสี่เหลี่ยมกระบอกนะคะสี่เหลี่ยมมันจะมนๆนะคะ เราจะทยอยใส่ไปนะคะ จัดวางให้เรียบร้อยค่ะนะคะ เป็นชั้นๆไปนะคะ ใส่ให้เต็มค่ะพื้นที่แป้งแผ่นของเราใส่ให้เต็มนะคะเพื่อนๆมันจะได้น่าทานเวลาตัดมามันก็จะเห็นเป็นชั้นๆนะคะนี่เรียงให้เต็มๆเลยค่ะมาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะเราก็จะตัก ใส่ก็คือเอา นี่ใส่แล้วก็ตัวนี้ใส่แล้วก็ตบท้ายด้วยชีสนะคะไปกันเลยค่ะ ตักใส่เลยค่ะนี่ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นี่ค่ะ นี่ ใส่เป็นชั้นๆนะคะ เกลี่ยค่ะนะคะเกลี่ยให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ นี่ เป็นชั้นๆไปเลยค่ะนะคะ อันนี้เราจะทำทั้งหมด5ชั้นนะคะ นี่ค่ะ นะคะ วางเป็นชั้นไปเลยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ ไวท์เมลเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเกลี่ยเหมือนกันนะคะ ทยอยใส่ไปค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ ไม่ต้องใส่ เยอะก็ได้อย่างนี้นะคะ นะจากนั้นเราก็เกลี่ยเช่นเดิมค่ะนะคะเกลี่ยให้เข้าให้มันออกจากกันนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็จะโรยด้วยชีสก็ได้ค่ะมัน นี่ค่ะ นะคะ นี่เลยนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆคะนี่ทำง่ายๆค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะใส่อย่างนี้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนทำเต็มนี้นะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะแล้วเราก็มาถึงชั้นสุดท้ายนะคะทั้งหมดทำ5ชั้นนะคะจากแป้งนะคะจากแป้งแผ่นนะคะแล้วก็ เราจะมาเกลี่ยกันค่ะที่เหลือในนี้เดี๋ยวเราจะทำถาดเล็กอีกนะคะเพื่อนๆไว้ทำถาดเล็กค่ะเดี๋ยวเราจะมาตบท้ายด้วยไวท์เมลนะคะเกลี่ยค่ะนะคะ ไวท์เมลเราจะใส่เยอะๆหน่อยนะคะตบท้ายด้วยไวท์เมลแล้วก็ชีสนะคะ นี่ค่ะ เกลี่ยเลยค่ะนะคะ นี่ทั้งหมด5ชั้นนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ เราจะเอาแช่ไว้ในตู้เย็นไหมคะไม่ได้แช่นะคะเอาไว้อย่างนี้เลยค่ะนะเพราะตอนเย็นเดี๋ยวเราก็มาอบอีกรอบนึงนะอบชีสนะคะให้ชีสเขาละลายนะคะ เราจะแช่ให้แป้งของเขาเข้าไปในตัวในซอสเข้าไปในตัวแป้งแผ่นนะคะแป้งแผ่นเราต้มประมาณ1นาทีเท่านั้นไม่ต้มนานนะคะให้เขาได้อ่อนตัวลงเท่านั้นเองเนาะเกลี่ยให้ กระจายสักหน่อยเนาะประมาณนี้ค่ะนะคะจากนั้นเราก็จะใส่ไวท์เมลลงไปนะคะปิดท้ายเลยค่ะนะคะแล้วก็ นี่ค่ะนี่นะคะจะใส่เยอะกว่าเดิมนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนะคะ นี่นะคะ6จุดเลยค่ะเดี๋ยวเราก็จะเกลี่ยนะคะเกลี่ยเสร็จเราก็จะ ใส่ตบท้ายด้วยชีสนะคะเพื่อนๆเกลี่ยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ เกลี่ยไปเลยค่ะเดี๋ยวเวลาเราอบมันก็จะกระจายเข้าหากันนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวใส่ขึ้นไปอีกนิดนึงได้นะคะ นิดนึงนะคะก็คือตรงนี้นะ เกลี่ยเข้าไปนะคะเพื่อนๆประมาณนี้ค่ะ นะคะจากนั้นเราก็จะตบท้ายด้วยชีสอย่างที่บอกนะคะใช้ทั้ง2ชีสเลยค่ะนะคะใส่ชีสอันแรกก็คือนี่นะคะ อันนี้นะคะ มอนเซเรลล่านะคะ ใส่ให้เขายืดๆนะใส่ไปเลยค่ะนะคะใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกไทยด้วยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ก็นี่เลย นะคะ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆมันก็จะออกมายืดๆนะคะ อาหารเมนูชีสนะคะ นี่ค่ะนะคะตบท้ายด้วยนี่เลยค่ะ มอนเซเรลล่า นะคะพาเมซานค่ะไม่ใช่มอนเซเรลล่ามอนเซเรลล่าใส่ไปแล้วนะคะพาเมซานผงชีสอย่างเงี้ยค่ะมันจะให้กลิ่นที่หอมนะคะหอมมากขึ้นนะคะมันจะมีกลิ่นหอมค่ะเวลาเราอบออกมานะคะแล้วสีก็จะสวยด้วยนะคะ ส่วนมอนเซเรลล่าก็จะมีลักษณะยืดนะคะยืดนะคะก็จะดูน่ารับประทานเหมือนกันค่ะแต่พาเมซานนี่ก็ให้กลิ่นหอมนะคะรสชาติของเขาก็เค็มเค็มปลาแรมนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะนะคะ ใส่อย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นเราจะทิ้งไว้ในนี้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เราจะมาอบช่วงประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ 5 โมงครึ่งนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะที่รับชมนะคะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะให้ดูตอนเสร็จนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะลาซานญ่า ใช้เวลาในการอบ 45 นาทีนะคะ ตอนแรก 30 นาทีแรกใช้ไฟอยู่ที่ 195 องศา จากนั้น 15 นาทีต่อมาเราใช้เป็น 210 องศาเพื่อเร่งให้เขามีสีสวยค่ะนะคะ น่าทานไหม ลองไปทำทานกันดูนะคะเพื่อนๆ
Vorstellen, weißt du, wie viel da eingebrochen wird?